สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้คนส่วนใหญ่นะคะเลือกที่จะอยู่บ้านค่ะ บางครั้งร้านค้าต่างๆนะคะหลายแห่งขายของก็ไม่ค่อยจะดี แต่ก็มีแม่ค้าร้านโชห่วยนะคะพลิกวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสหันมาเลี้ยงหนูนาสร้างรายได้เสริมกันค่ะ นี่เป็นพ่อพันธุ์หนูนาที่มีขนาดพร้อมจำหน่ายของคุณกฤชพรบุญล้อมในตำบลนครชุมอำเภอเมืองกำแพงเพชรตัวใหญ่น้ำหนักดีขนาดนี้นะคะเธอก็เลยเปลี่ยนมาทำเป็นอาชีพเสริมแล้วล่ะค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ร้านโชห่วยของเธอนั้นมีรายได้ลดลงมากเริ่มแรกก็ตัดสินใจหาอาชีพเสริมจากอินเทอร์เน็ตค่ะแล้วก็เห็นว่าหนูนานั้นน่าจะเพิ่มรายได้เลยตัดสินใจสั่งพันธุ์หนูนามาเพาะเลี้ยงโดยเริ่มต้นจากการเพาะเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนโดยใช้วิธีเลี้ยงในบ่อซีเมนต์นะคะตั้งเป็นสองชั้นเทปูนปิดก้นบ่อและมีฝากระเบื้องปิดปากบ่อเพื่อป้องกันหนูนาหนีออกมาขณะเดียวกันค่ะพื้นที่ภายในบ่อนะคะก็ใส่แกลบใส่ฟางรองพื้นพยายามดูน้ำที่ให้หนูกินอย่าให้ขาดนะคะส่วนอาหารที่ให้หนูนาจะมีข้าวโพดนะคะข้าวหัวอาหารหมูหญ้าเนเปียการทำความสะอาดก็เดือนละสองครั้งค่ะ
เลี้ยงมาตั้งสองเดือน สองเดือนพี่พอสามเดือนมันก็จะเริ่มผสมพันธุ์ผสมพันธุ์เสร็จก็ พี่ก็จะได้ลูกหนูเพื่อจะเอามาขายพันธุ์ แล้วก็ถ้าเหลือจะขายพันธุ์เราก็จะเอาไปเป็นหนูเนื้อหนูเนื้อก็กิโลละสองร้อยบาท
ปัจจุบันนี้นะคะคุณกฤชพรก็มีรายได้เสริมจากการขยายพันธุ์หนูนาได้หลายคอกแล้วนะคะโดยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จะขายตัวละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทหากเหลือก็จะขายเป็นหนูเนื้อขายในกิโลกรัมละสองร้อยบาทส่วนหนูนาสามารถนำไปปรุงเป็นอาหารได้หลากหลายนะคะทั้งต้มผัดแกงทอดปิ้งย่างและก็ทำได้หลากหลายเมนูด้วยค่ะ ก็เหมาะมากนะคะสำหรับการเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้เพิ่มในครัวเรือนสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะคะเพราะว่าขณะนี้หลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางก็เลี้ยงมากขึ้นด้วยค่ะ